ทำภาพหรูดูแพงด้วยงบ0 บาทแบบนี้
อยากรู้เทคนิคดีๆอะไรอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้นะ และอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคง่ายๆในการทำออนไลน์
ที่ตัวนี้เลย Photo Room หลังจากนั้นพอเข้า Photo Room เรียบร้อย เราเลื่อนมือลงมาเลย มาดูตัวนี้เลยจ้า เครื่องประดับอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นี่เอง เลื่อนมือไป นี่ เราจะใช้ตัวนี้ template ตัวนี้กันเลย กดเข้าไปหนึ่งทีค่ะ กดแทนที่ เราก็ไปเลือกตุ้มหูที่เราได้ถ่ายเอาไว้เนาะปึ๊บ นี่ เขาก็จะทำการ die cut ให้เรียบร้อยเลยสวยงามมากๆ มันมืดใช่ไหมเรากดนี่เลยจ้ะ ปรับแสง ถ้ายังไม่พอเข้าไปที่แต่งนะ เราก็เพิ่มแสงเข้าไป เพิ่มความอิ่มตัวเข้าไปอีกนิดนึง เพิ่มสีอบอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง เรียบร้อยนะจ๊ะ กดตัวนี้กดปิดนิดนึง กดเข้าไปที่นี่เลยค่ะ เราเข้าไปที่แทนที่ จิ้มที่ค้นหา จิ้มคำว่าร็อก กดค้นหาเลย เราจะไปเอาหินมาวางค่ะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ฟึบ โอ้โห หินมาเต็มไปหมดอ่ะ นี่ ดูซิ วางตรงนี้สวยไหม หรืออันนี้สวยกว่า เห็นไหม เราก็สามารถเลือกได้นะ มันมีเชฟของหินค่อนข้างเยอะ ฟึบ เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค สิ่งที่เราจะทำค่ะ เราเข้าไปที่แก้ไขเอง เลื่อน นี่ จิ้มเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็เลื่อนมือค่ะ เราเลือกเฉพาะก้อนที่เราต้องการเท่านั้น ถัดไป ได้มาเรียบร้อยแล้ว กดเสร็จสิ้น ขยายค่ะ จับตุ้มหู นี่ จับที่ตัวตุ้มหู แล้วก็วางอยู่บนหิน เอา wording ขยับขึ้นไปข้างบนเนาะ เห็นไหม แล้วก็ขยาย wording ค่ะ จับที่ตุ้มหูอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราไปเพิ่มเงา โอ้ เป็นไง นะคะ เราเข้าไปที่เงานะคะ แล้วเราก็ปรับแสงขึ้นมาให้มันดุขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไปที่ตัวหินนะคะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่เงาอีกเหมือนกัน กด ขออีกนิดนึง ขอให้มันเงานิดนึงนะ มีเงาหน่อย เคลื่อนย้ายค่ะ เลื่อน กดเสร็จสิ้น แค่นี้ค่ะ ตัวคำว่า new in นะคะ มินใช้สีที่เขาให้มาเลยนะ จิ้มไปปุ๊บ มันจะมีสีมาให้ นี่ แค่นี้เองเห็นไหม อ่ะ เรา double click เข้าไปที่ จิ้มจิ้มเนาะ เข้าไปที่ตัวหนังสือ เราใช้คำว่า item ก็ได้ กดเครื่องหมายถูก แค่นี้เองเราก็จะได้รูปสวยๆ แบบที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักกระบาทเลย เป็นไง ดูแพงขึ้นมาเลยใช่ปะ ตุ้มหูคู่นี้กับก้อนหินหนึ่งก้อน โอเค ใครรู้อย่างนี้แล้วนะ รีบไปทำเลยค่ะ แค่นี้เราก็ export งานออกไป นี่จ้า คุณก็จะได้ภาพสวยๆ แบบนี้เอาไว้ขายของกันเรียบร้อยแล้วนะ
ในคอร์สนี้เลย
เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากใช่ไหมสนุกกับการทำแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปต่อด้วยภาพสวยๆ แบบนี้นะ มินมีสอน
คอร์สนี้เลยเรียนได้ทันที ทักมานะ